มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้กับผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบให้ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อเป็นขวัญกำลังใจโดยมีนายไพรัตน์เพชรยวน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธี มอบสิ่งของพระราชทานให้แก่นายวันชัยมินเจริญ อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 99 หมู่ 5 ตำบลบ้านพลับ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2565 เวลา 9:40 น.บ้านได้รับความเสียหายบางส่วน มีผู้ได้รับความเดือดร้อนรวม 6 คน การได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระประถมบรมราชูปถัมภก ขออภัยค่ะ องค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้น